สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องผู้ซอยเสียเส้นมาในนามเฮ็ดงานนะครับผมก็มาขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามผมมาสี่สิบห้าคนครับผม แล้วก็มีคน ก็ขอขอบคุณหลายๆที่ครับผมที่มากดเข้าเบิ่ง กดเข้าคอมเมนต์ คอมเมนต์ ให้กำลังใจให้ผม ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเป็นอยู่ในห้องพับด้วยครับเนี่ย อยู่ในหม้องที่ทำงานครับผมมีเวลาว่างผมก็มาแวะเวียนหาพี่น้องจักคราวหนึ่งเดี๋ยวผมก็สิไปเฮ็ดงานต่อก็ขอผมก็ขอขอบคุณที่พี่น้องติดตาม ที่กดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเด้อผมก็ขอขอบคุณหลายๆครับผมผู้ใดอยากติดตามผมก็เชิญเข้ามาได้ครับ แล้วผมสิมี คลิปดีๆผมก็สิเอาลงไว้ตอนนี้บ่ค่อยมีเวลาหลายครับผมก็จะค่อยค่อยๆเฮ็ดทยอยลงไปในการกินข้าวคือเก่าแหล้วครับบ่มีสาระอิหยังหรอก บ่มีสาระอิหยังคือเก่าพี่น้อง นะก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมผมก็ขอขอบคุณในฐานะ ผู้ซอยเสียเส้นนะครับผมก็ขอขอบคุณในใจจริงอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมกับผมก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ